ในตอนเช้าสำหรับวันที่เร่งรีบนะทุกคน พี่นุชก็จะใช้นะคะ แค่สองตัวนะคะ สกินแคร์แค่สองตัว ก็คือตัวแรกจะเป็นตัวไข่มุกผสมบัวหิมะตัวนี้นะคะ และตัวที่สองก็คือจะเป็นครีมกันแดดนะคะ ไข่มุกผสมบัวหิมะเหมือนกันนะคะ แบรนด์เดียวกัน ก็คือจะใช้เป็นตัวบำรุงหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นตัวครีมกันแดดอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ พี่นุชจะให้ดูเนื้อตลอดเลยนะคะว่าเนื้อครีมของร้านพี่นุชเนี่ยนะคะ จะนุ่มละมุนนะคะ ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเป็นแบบเหมือนพวกโลชั่นอะไรอย่างนี้นะคะ เนื้อครีมจะนุ่มนะคะเนี่ย แล้วเวลาทานะคะ จะซึมลงสู่ผิวเลยนะคะ ไม่เหลือค้างเป็นแป้งเป็นคราบขาวนะคะอ๋อต้องบอกเน้นย้ำว่าไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาเอ่อปริมาณแค่แต้มห้าจุดแบบพี่นุชอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ อย่าไปใจร้อนไม่ว่าเราจะพอกหนาขนาดไหนนะคะ ครีมก็ซึมลงสู่เอ่อผิวหน้าได้เท่าที่ผิวเขารับได้นะคะ ส่วนที่ทาเกินก็จะทำให้เปลืองเปล่าๆนะคะ มีลูกค้าบางคนบอกอุ๊ยพี่นุชทำไมเอ่อครีมเนี่ยมันมันไม่ซึมเลยถามไปถามมาปรากฏว่าน้องทาเยอะเกินไปนะคะ อยากหน้าขาวไวก็เลยพอกเนาะอ่ะตัวถัดไปเป็นครีมกันแดดนะคะ พี่นุชจะลงหลังมือดีกว่าให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวครีมกันแดดเนี่ยนะคะ เขาจะปรับสีผิวให้เราอีกหนึ่งระดับนะคะ คือตอนนี้นะคะ แดดบ้านเราเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ครีมดีขนาดไหน แต่ถ้าเราเอ่อทาครีมกันแดดที่ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ และไม่มีอะไรที่ป้องกันช่วยในเรื่องเอ่อช่วยปกป้องผิวนอกจากครีมกันแดดแล้วเนี่ยนะคะ ยังไงนะคะก็คือ ผิวอ่ะก็ดำอยู่ดีนะคะ เพราะแดดและก็รังสี ยู วี อะไรต่างๆเนี่ยมันแรงมากนะคะ อันนี้พี่นุชเอ่อ แต้มครีมเยอะไปนิดนึงนะคะ พี่นุชอยากจะให้ดูนะคะว่าพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูแวว ดูเงา ดู ดูสว่างไบรท์ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับจากผิวเดิมนะคะ เนี่ยดูเทียบจากข้างที่ทากับไม่ได้ทานะคะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ครีมสองกระปุกนี้นะคะ ราคาแค่กระปุกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แถมถ้าเกิดว่าซื้อสองกระปุกคู่กันนะคะ พี่นุชจัดส่งให้ฟรีกรณีโอนด้วยค่ะ ทักถามมาเลย